ก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผม MR.B วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู 10 เหตุการณ์ลึกลับของมนุษย์ต่างดาวและ UFO และถ้าจะพูดถึงเรื่องราวพวกนี้แล้วก็มันก็คงเป็นเรื่องลึกลับแปลกประหลาดน่าพิศวงอยู่ทุกยุคทุกสมัยซึ่งสิ่งมีชีวิตที่เชื่อว่าอาจจะมีอยู่จริงแต่ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ในปัจจุบันนี้นะครับก็ยังมีเรื่องราวแปลกประหลาดมากมายให้ค้นพบอยู่บ่อยๆและสิ่งที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อันดับที่ 10 หัวกะโหลกศีรษะซึ่งจากภาพเราจะเห็นได้ว่าหัวกะโหลกศีรษะเนี่ยมีรูปร่างผิดปกติจากมนุษย์ทั่วไปโดยอ้างว่าพบหัวกะโหลกเหล่านี้ในอุโมงค์ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของชิวาวาประเทศเม็กซิโกซึ่งภายหลังเนี่ยก็ได้นำมาให้แก่นักวิทยาศาสตร์และผู้ที่เกี่ยวข้องทำการตรวจสอบปรากฏว่ายังหาข้อสรุปและข้อเท็จจริงไม่ได้ว่าเป็นหัวกะโหลกของมนุษย์ต่างดาวหรือว่าเป็นของคนที่เป็นโรคกันแน่โดยหัวกะโหลกนั้นนะครับมีความแปลกตรงที่ว่าเป็นหัวกะโหลกที่ผิดรูปร่างผิดมนุษย์มนาโดยด้านหลังของกะโหลกนั้นจะแบนจนต้องอดคาดเดาไม่ได้ว่านี่เป็นหัวกะโหลกของมนุษย์ต่างดาวหรือเป็นของสัตว์ประเภทไหนกันแน่ อันดับที่ 9 ชายในชุดดำสำหรับชายในชุดดำนะฮะเป็นชายที่มักมาเป็นกลุ่มดูลึกลับแต่งกายด้วยชุดสูทสีดำและใส่แว่นดำซึ่งพวกเขาเนี่ยมักปรากฏตัวภายหลังจากได้มีการพบเห็น UFO หรือมนุษย์ต่างดาวซึ่งจากพยานคนที่พบเห็นเนี่ยต่างบอกว่าชายในชุดดำเหล่านี้มักจะอ้างว่าเป็นตัวแทนของรัฐบาลซึ่งก็ไม่มีใครรู้ที่ไปที่มาของชายในชุดดำเหล่านี้รวมไปถึงจุดประสงค์ของพวกเขาซึ่งก็ก่อให้เกิดความเชื่อถือและทฤษฎีความน่าจะเป็นต่างๆเช่นบางก็เชื่อว่าชายในชุดดำเหล่านี้อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวในทางลับที่ไม่เปิดเผยหรือบางส่วนก็เชื่อว่าพวกเขาเหล่านี้นี่แหละคือมนุษย์ต่างดาวหรือพวกเดียวกันกับมนุษย์ต่างดาวซึ่งจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านั้นยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะฮะ อันดับที่ 8 ปรากฏการณ์ที่หายากปรากฏการณ์ที่หายากและไม่สามารถอธิบายได้ว่าเส้นขาวๆที่มีลักษณะเป็นเส้นด้ายเส้นไหมหรือใยแมงมุมอะไรพวกนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรหรือมันจะตกลงมาจากท้องฟ้าซึ่งเขาบอกว่าถ้าเอื้อมมือไปสัมผัสมันแล้วก็มันจะหายไปต่อหน้าต่อตาเลยทีเดียวโดยปรากฏการณ์แบบนี้นะครับเกิดขึ้นได้ทั่วโลกแต่จะพบบ่อยที่สุดในแถบอเมริกาเหนือนิวซีแลนด์ออสเตรเลียและยุโรปตะวันตกแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันได้อย่างแน่นอนนะครับว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่แต่ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นที่คาดการณ์ว่ามันอาจจะเกิดจากแมงมุมหรือจากแมลงชักใยชนิดอื่นๆหรือเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือมันจะเป็นสสารที่ตกลงมาจาก UFO กันแน่ อันดับที่ 7 แสงไฟภูตผี และนี่เป็นปรากฏการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นในทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัฐมิสซูโดยคนที่พบเห็นแสงไฟประหลาดนี้รู้จักกันดีในชื่อปีศาจเริงระบำ โดยแสงไฟขาวๆที่มองเห็นเนี่ยเป็นแสงไฟปริศนามานานกว่าทศวรรษแล้วล่ะฮะซึ่งมันมักจะปรากฏในตอนกลางคืน โดยแสงไฟนั้นจะเป็นแสงสีส้ม สีขาวลูกขนาดเท่าลูกเบสบอล และมันจะหมุนขึ้นลงด้วยความเร็วสูง บ้างก็บอกว่ามันคือดวงวิญญาณของหนุ่มสาวที่กำลังค้นหาความรัก บ้างก็บอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดจากกลุ่มก๊าซในบรรยากาศ และแน่นอนครับ มันก็ต้องมีเรื่องของ UFO เข้ามาเกี่ยวข้องอีกเหมือนเดิม แต่ก็ยังหาบทสรุปไม่ได้อีกเช่นเดียวกัน อันดับที่ 6 ปรากฏการณ์ฆ่าชำแหละวัวเหตุการณ์ฆ่าชำแหละวัวในท้องทุ่งนะครับเป็นปรากฏการณ์ฆ่าชำแหละโควัวที่อยู่ในสถานการณ์ที่ผิดปกติและลึกลับมาก โดยนอกจากวัวที่โดนฆ่าตายแล้ว ยังมีม้า แพะ แกะที่ถูกฆ่าตายภายใต้สถานการณ์เดียวกัน โดยปรากฏการณ์ดังกล่าวเนี่ยส่วนมากเกิดขึ้นในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ในสหรัฐอเมริกา และที่นิวเม็กซิโก และนอกจากนี้นะครับยังมีรายงานการเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ที่บราซิลด้วยแหละครับโดยจุดเด่นของเหตุการณ์นี้ก็คือสัตว์เหล่านี้นะครับจะถูกฆ่าในแต่ละครั้งเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยแหละ โดยการฆ่านั้นจะเป็นการผ่าตัดที่หมดจดและแนบเนียน แต่ที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือสัตว์ทุกตัวที่ถูกฆ่านะครับจะไม่มีเลือดออกแม้แต่หยดเดียวเลย ซึ่งลักษณะของศพนั้นนะครับจะเป็นการลอกเนื้อจนเห็นขากรรไกรบนและล่างอย่างเปิดเผยนอกจากนี้ยังมีการตัดอวัยวะบางส่วนไปด้วย โดยอวัยวะที่ถูกเฉือนไปนั้นได้แก่เนื้อบางส่วนตรงคออวัยวะสืบพันธุ์ หู ลิ้น หัวใจ ดวงตา โดยใช้วิธีการหรือเครื่องมือที่ทันสมัย ซึ่งดูได้จากแผลผ่าตัดที่พบเห็น และด้วยปรากฏการณ์นี้เองเลยครับ ที่ทำให้หลายคนเชื่อว่า สัตว์เหล่านี้เนี่ยอาจจะถูกลักพาตัวและผ่าตัดโดยมนุษย์ต่างดาวก็อาจจะเป็นไปได้ อันดับที่ 5 มนุษย์ต่างดาวสีเทา และภาพที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะฮะเป็นชนิดของมนุษย์ต่างดาวที่พบเห็นมากที่สุด และมันถูกเชื่อมโยงในกรณีมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวมนุษย์เพื่อไปทดลอง และมันยังชอบศึกษาระบบการสืบพันธุ์ของมนุษย์อีกด้วยเลยครับ โดยลักษณะของมันเหมือนมนุษย์มีสีผิวหนังสีเทา มีขนาดเล็กและผอมบาง ซึ่งจะสูงประมาณ 3.5 ถึง 4.5 ฟุต มี 3 นิ้วหรือ 4 นิ้ว มีศีรษะขนาดใหญ่ ไม่มีผม มีดวงตาสีดำขนาดใหญ่ มีโพรงจมูกและริมฝีปากขนาดเล็ก อีกทั้งมันยังมีความสามารถในการสื่อสารด้วยโทรจิต หรือแบบที่เรียกว่าคุยกันทางจิตประมาณนั้นนะฮะ อันดับที่ 4 เยลลี่ประหลาด ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น ก็ดูดีครับ เหมือนปะล่ะ แต่อีกกรณีหนึ่งนะครับ ผมว่ามันเหมือนกับเวลาที่เราสั่งขี้มูกก้อนโตลงบนพื้นมากกว่านะ แต่จริงๆแล้วนะฮะ มันคือสารลึกลับที่มีลักษณะเหมือนวุ้น โดยเชื่อกันว่ามันติดมากับฝนดาวตก ซึ่งสารดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะคล้ายเจลาตินสีเทาหรือสีขาวโปร่งใส สามารถระเหยตัวช้า และจากรายงานพบว่ามันอาจจะมาจากของเหลวของกบหรือของคางคกก็เป็นได้ หรือจะว่าไปแล้วปรากฏการณ์วุ้นประหลาดพวกนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวอีก ก็ไม่แน่นะครับ มันอาจจะเป็นน้ำเชื้อของมนุษย์ต่างดาวก็เป็นไปได้ ใครจะไปรู้ อันดับที่ 3 การลักพาตัว เหตุการณ์การลักพาตัวนะครับเป็นเหตุการณ์ที่มีหลายคนอ้างว่าถูกลักพาตัวโดยสิ่งที่ไม่ใช่คน แต่มันคือมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวขึ้นไปยังอวกาศหรือในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย ซึ่งในบางกรณีเนี่ยผู้ที่ถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไป ยังมีการปลูกถ่ายวัตถุทางกายภาพในร่างกายอีกด้วย โดยวัตถุดังกล่าวมีหลายรูปแบบที่แตกต่างกันไป ซึ่งทางวิทยาศาสตร์เองก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ อันดับที่ 2 นักบินอวกาศโบราณ ในหัวข้อนี้นะครับเป็นทฤษฎีที่ตั้งขึ้นโดยมีแนวคิดว่ามนุษย์โลกในสมัยโบราณนั้นได้รับอิทธิพลความรู้จากวิทยาการมนุษย์ต่างดาวที่มาเยี่ยมเยียนโลกเมื่อครั้งในอดีต ซึ่งมนุษย์ต่างดาวดังกล่าวเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกำเนิดวิวัฒนาการและพัฒนามนุษย์ รวมไปถึงการช่วยเหลือเทคโนโลยี จนมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมและศาสนาของมนุษยชาติ ซึ่งมันก็ส่งผลให้มนุษย์นับถือมนุษย์ต่างดาวเหมือนกับพระเจ้า โดยแนวคิดดังกล่าวเนี่ยจะเป็นหลักฐานจากอดีตการ เช่น เทพเจ้าโบราณมีรูปร่างหน้าตาเหมือนนก หรือเป็นสัตว์เลื้อยคลานแต่ตัวเป็นคน รวมไปถึงการค้นพบภาพฝาผนังหรือรูปแกะสลักมนุษย์ต่างดาวในสมัยโบราณ อันดับที่ 1 ภาพถ่ายปริศนา และนี่คือภาพถ่ายในปี 1964 โดยฝีมือของเจ้าของภาพก็คือจิมทอมเฟลตันที่ถ่ายลูกสาววัย 5 ขวบของเขาในพื้นที่บริเวณหลังบ้าน โดยเขาถ่ายรูปลูกสาวของเขา 3 ใบในลักษณะนั่งบนพื้นหญ้า และเมื่อภาพถ่ายออกมาเท่านั้นแหละ เขาต้องตกใจเมื่อเห็นภาพมีสิ่งแปลกปลอมอะไรบางอย่างที่เหมือนนักบินอวกาศตัวใหญ่ที่อยู่ข้างหลังศีรษะของลูกสาวเขา โดยนักบินอวกาศสวมชุดสีขาวมีหมวกแปลกๆเหมือนหมวกกันน็อกอยู่บนหัวด้วยเลยครับทั้งที่เขายืนยันว่าตอนที่เขาถ่ายรูปดังกล่าวเนี่ยในบริเวณนั้นไม่มีคนอื่นอยู่เลย และเมื่อภาพถ่ายถูกเผยแพร่ออกไปปรากฏว่ารัฐบาลที่มีอำนาจสูงสุดของประเทศเนี่ยพยายามขอร้องจิมว่ารูปถ่ายใบนี้มันเป็นของปลอมนะ ห้ามเผยแพร่เด็ดขาด แต่จิมก็ยังคงยืนยันว่าภาพถ่ายใบนี้เป็นภาพถ่ายของจริง เพราะเขาถ่ายเองกับมือไง และมันก็ไม่ได้มีการตกแต่งรูปใดๆทั้งสิ้นด้วย และจนถึงปัจจุบันนี้นะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นของจริงหรือของปลอม หรือเรื่องนี้มันจะเกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวอีก หรือมันจะเกี่ยวข้องกับ UFO กันแน่ หรือมันจะเกี่ยวข้องกับนักบินอวกาศในตำนาน โอ้ยสับสนเหลือเกินคำเตือนชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเหตุการณ์ลึกลับ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราก็คงต้องนั่งงงกันต่อ และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 เหตุการณ์ลึกลับของมนุษย์ต่างดาวและ UFO โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจาก MR.B สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย